ดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยน่าที่จะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงในเร็วๆนี้นะครับหรือว่าบางครั้งเนี่ยอาจจะตลอดทั้งปีนี้เลยนะครับ ถามว่าเป็นเพราะอะไรนะครับจริงๆแล้วเราอาจจะมองตัวเลขเงินเฟ้อที่อิงตัวเลขเงินเฟ้อปกตินะครับซึ่งก็จะเห็นว่าเรารู้สึกว่ามันลดลงหรือแม้กระทั่งติดลบนะครับอย่างไรก็ตามเวลาแบงก์ชาติหรือธนาคารแห่งประเทศไทยมองเนี่ยก็จะมองในเรื่องของตัวเงินเฟ้อพื้นฐานนะครับหรือว่า core inflation ซึ่งเราก็จะเห็นว่าทิศทาง core inflation เองเนี่ยณปัจจุบันเองก็ยังคงปรับเพิ่มอยู่นะครับทีนี้ถ้าเราสังเกตดูจะเห็นว่าการดำเนินนโยบายของทิศทางธนาคารกลางทั่วโลกเนี่ยจริงๆแล้วสอดคล้องไปในทางเดียวกันนะครับก็คือเป็นนโยบายที่ตึงตัวมากขึ้นเพียงแต่ว่าวัตถุประสงค์ในระดับของความตึงตัวนี้อาจจะมีความแตกต่างกันอย่างไรก็ตามสำหรับทางด้านไทยเราเองเนี่ยสถานการณ์ทางเศรษฐกิจเราเองอาจจะไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนั้นเพราะฉะนั้นการขึ้นดอกเบี้ยยังคงจำเป็นครับเพียงแต่ว่าเราไม่ถึงกับขนาดจะต้องไปฉุดให้มันช้าลงแต่ว่าเราจะเป็นลักษณะการที่เรียกว่าขึ้นดอกเบี้ยไปเนี่ยเพื่อให้เอ่อเรียกว่าให้มันเหมาะสมกับระดับที่มันควรจะเป็นนะครับจากเดิมที่เรียกว่าน้อยเกินไปมากๆเนี่ยขึ้นมาเป็นสิ่งที่ควรจะเป็นนะครับดังนั้นผมคิดว่าในภาพแบบนี้ครับก็ไม่คิดว่าจะเห็นการเปลี่ยนแปลงทิศทางนโยบายดอกเบี้ยของธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยในเร็วๆนี้ครับถ้าเรามาดูว่าคนที่มีกระแสเงินสดดีๆนะครับมี cash flow สูงๆแล้วก็ที่สำคัญก็คืออย่าลืมนะครับว่าปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยคู่แข่งสำคัญเลยของหุ้นเนี่ยคือตราสารหนี้ครับตราสารหนี้ที่ดีๆเนี่ยให้ yield สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ โดยที่ไม่ต้องไปเสี่ยงเลยว่าเศรษฐกิจโลกจะเป็นยังไงเนี่ยนะครับก็จะทำให้หุ้นที่ perform ได้เนี่ยก็ควรจะเป็นหุ้นที่อย่างน้อยนะครับมีตัวทางด้านผลตอบแทนที่มันใกล้เคียงกันนะครับผมคิดว่าถ้าใครที่ได้ยิวสัก สี่เปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปก็ถือว่าไม่ขี้เหร่แล้วครับดังนั้นถ้าเรามาดูแล้วในกลุ่มพวกนี้ครับก็อาจจะเป็นหุ้นอย่างเช่นไทยยูเนียนนะครับที่เป็นอาหารทะเลนะครับตัวของทางด้านเมเจอร์ครับที่เป็นโรงภาพยนตร์แล้วก็ให้คาดการณ์ผลตอบแทนเงินปันผลประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับจริงๆก่อนหน้านี้เราก็ชอบปอตอทอด้วยนะครับเพราะปันผลปอตอทเนี่ย ห้าจุดห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพียงแต่ช่วงสั้นอาจจะมาเจอความเสี่ยงของเรื่องการปรับโครงสร้างราคาพลังงานซึ่งคงต้องรอให้เรื่องนี้มันชัดเจนไปก่อนว่ามันจะเป็นแค่ชั่วคราวหรือเป็นถาวรนะครับนอกจากนั้นก็จะเป็น เอ็กโก ครับซึ่งก็มีปันผลประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่ได้มีความเสี่ยงในเชิง Operation บี เอส อาร์ ซี ครับที่เป็นโรงกลั่นเอ่อ เอสโซเก่าหรือบางจากศรีราชาเนี่ยก็ได้ผลตอบแทนเงินปันผลที่คาดการณ์ประมาณแถว เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นผมคิดว่าในกลุ่มที่หนึ่งนะครับหุ้นในกลุ่มที่มี cash flow ดีพวกนี้น่าสนใจครับในกลุ่มที่สองก็คงจะเป็นกลุ่มที่อาจจะมาดูปัจจัยเฉพาะตัวนะครับซึ่งเราก็มองว่าหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กหลายๆตัวที่ไม่ได้อิงโฟลต่างชาตินะครับแล้วก็มี ตัวของท่านการเติบโตที่น่าสนใจเนี่ยก็มีโอกาสที่จะ perform ได้ดีนะครับเพียงแต่ว่าต้องชั่งน้ำหนักนิดนึงเพราะว่าบางตัวเองเนี่ยดีนะครับแต่ว่าอาจจะมี valuation ที่แพงสักนิดหนึ่งครับในกลุ่มพวกนี้แล้วก็มีอะไรบ้างนะครับเราก็มองว่าอย่างพวก Master นะครับตัวของท่านเมฟซึ่งเติบโตตามแนวโน้มของการ ใช้ e-book และ e-book ก็เป็น item หนึ่งที่ใช้ใน Easy e-receipt ได้นะครับหรือจะเป็นในกลุ่มของท่านพวกอาหารครับอย่างเช่นสอขอนแก่นที่ได้ผลดีจากต้นทุนวัตถุดิบการผลิตที่มันปรับตัวลดลงมาเยอะนะครับสปาครับที่เป็นตัวธุรกิจท่องเที่ยวแล้ววันนี้ผลประกอบการปีนี้น่าจะเติบโตกลับขึ้นมาเท่าระดับ pre covid ได้ถึงแม้ว่านักท่องเที่ยวจีนจะน้อยลงเหลือหนึ่งในสามนะแต่ว่าเขาสามารถ fill ด้วยนักท่องเที่ยวตะวันออกกลางและที่อื่นๆมาได้ก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าสนใจเพราะว่าถ้าจีนกลับมาเต็มที่จริงๆเนี่ยมันก็น่าจะเป็น upside ที่มันเพิ่มเติมขึ้นมาในปีถัดไปได้นะครับแล้วก็วีรันดาที่เป็นตัวโรงแรมครับซึ่งปีที่ผ่านมาเจอผลกระทบจากเรื่องของตัวธุรกิจ Food and Beverage ที่มันขาดทุนนะวันนี้พอตัดสินใจที่จะ อาจจะเอาธุรกิจนี้ออกไปเนี่ยปีหน้าปีหน้าก็คือปีนี้นะครับจริงๆแล้วผลประกอบการโดยรวมก็คือน่าจะดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะครับเราก็มองว่าในรายชื่อที่เราคุยเหล่านี้ครับอาจจะลองไปทำการบ้านหรือว่าไปศึกษาเพิ่มเติมดูครับ